แหล่งกำเนิดของต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงแหล่งใหญ่ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ซึ่งชาวบ้านตำบลอ่าวตง อำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังนะคะ ช่วยกันอนุรักษ์แหล่งกำเนิดของต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิง แหล่งใหญ่ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติจำนวน สามถึงสี่ สายพันธุ์นะคะ และกระเปาะต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิง สามารถนำมาทำข้าวเหนียวน้ำกะทิสด ส่งขายตามออเดอร์ได้ตลอดทั้งปี ซึ่งแหล่งกำเนิดของต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงดังกล่าวนะคะ อยู่ที่บ้านไสใหญ่ หมู่ที่ เจ็ด ตำบลอ่าวตง อำเภอวังวิเศษ จังหวัดตรัง นายอาคม คอนชาตรีนะคะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ เจ็ด นำชมแหล่งกำเนิดของต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิง ซึ่งเป็นพืชกินแมลงที่ขึ้นเองตามธรรมชาติในป่าพรุของหมู่บ้าน มีเนื้อที่เกือบ ยี่สิบ ไร่นะคะ โดยหม้อข้าวหม้อแกงลิงดังกล่าวนะคะ มีทั้งหมด สามถึงสี่ สายพันธุ์ เช่น หม้อข้าวหม้อแกงลิงกระแหนงนายพราน หม้อข้าวหม้อแกงลิงฤาษี หม้อข้าวหม้อแกงลิงเล็ก และหม้อข้าวหม้อแกงลิงน้ำน้ำเต้าลม โดยชาวบ้านจะเลือกเก็บกระเปาะที่มีขนาดไม่อ่อนไม่แก่นะคะนำมาใช้ประโยชน์ด้วยการกรอกข้าวเหนียวที่ผ่านการแช่น้ำทิ้งไว้ประมาณ สาม ชั่วโมง ตามด้วยน้ำกะทิสดนะคะ แล้วนึ่งให้สุกประมาณ สามสิบ นาที ก็สามารถรับประทานได้ทั้งเปลือก หรือนำไปขายในราคากระเปาะละ สามถึงห้า บาทนะคะ ให้รสชาติคล้ายกับกินข้าวหลาม และสามารถใส่ธัญพืชได้ด้วยนะคะ เช่น ใส่ถั่ว งา เผือก ข้าวโพด แปะก๊วย หรืออื่นๆนะคะ เพื่อเพิ่มมูลค่าได้ ส่วนยอดอ่อนนำไปทำเป็นอาหารได้หลายเมนูนะคะ เช่น แกงเลียง ลวกจิ้มน้ำพริก แกงส้ม แกงกะทิ และผัดน้ำมันหอย สำหรับเมนูข้าวเหนียวหม้อข้าวหม้อแกงลิงของบ้านไสใหญ่นะคะ ตำบลอ่าวตง อำเภอวังวิเศษ จังหวัดตรัง จัดเป็นเมนูอาหารพื้นถิ่นที่หากินได้ยาก ไม่มีวางขายตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ เพราะที่อื่นไม่มีแหล่งที่อยู่ของต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิง ทำให้เมื่อทำหม้อข้าวหม้อแกงลิงออกมาขายนะคะ จะขายดีมาก และมีออเดอร์สั่งซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี โดยเฉพาะนะคะตามงานเทศกาลต่างๆ และงานประจำปี ซึ่งขายข้าวเหนียวกิโลละ สองร้อยห้าสิบ บาทพร้อมส่งนะคะ ซึ่งส่งผลจากการที่ชาวบ้านช่วยกันอนุรักษ์นะคะ ทำให้ได้ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงขยายพันธุ์ออกมามากมายตลอดทั้งปี และนอกจากนี้นะคะ ชาวบ้านยังช่วยกันเพาะขยายพันธุ์ เพื่อไม่ให้ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงในหมู่บ้านสูญหายไปนะคะ ทำให้ปัจจุบันมีต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงมีอยู่จำนวนมาก ซึ่งมีกระเปาะให้เก็บกินเก็บขายได้ตลอดทั้งปี จะมีนักท่องเที่ยวหรือเกษตรกรนะคะ ที่ไปศึกษาดูงาน ก็จะได้กินข้าวเหนียวหม้อข้าวหม้อแกงลิง ที่เชื่อว่าหากใครไม่ได้กินนะคะ ถือว่ามาไม่ถึงอำเภอวังวิเศษนะคะ
จิ้มเด็กก่อนว่าเก็บไม้เก็บกับตีมันดี ลองเลย ก็นิ่งดึง
ไอจัดสวยแล้ว
ไม่พอมันจับนุ่มมันได้นิดเดียว อันนี้ถ้าเหมือนว่านุ่มมันมีจำใบกล้วยอยู่กัน มันเหมือนกับจำใบกล้วยที่เกี้ยว
อ๋อ
ว่ากัน ไม่มีนะ อันลาวดิ
นะครับในชุมชนนะครับนอกจากไอ้ เพราะว่าพื้นที่ของหมู่ที่เจ็ดตำบลอ่าวตงเนี่ย ส่วนหนึ่งมันเป็น ป่าพรุนะครับ แล้วก็หม้อข้าวหม้อแกงลิงเนี่ยเขาจะชอบอยู่ในพื้นที่ป่าพรุนะครับ
ที่เราค้นพบทั้งหมดของเรามี
ก็มีพวกไอ้กระแหนงนายปราณสามสี่สายพันธุ์กระแหนงนายปราณ หม้อข้าวหม้อแกงฤาษี แล้วก็หม้อข้าวหม้อแกงลิงนะครับ ก็มีอยู่สามสามสามสายสายพันธุ์ครับ
ชาวบ้านเอามาใช้ประโยชน์อะไรบ้างคะ
ชาวบ้านใช้ประโยชน์ก็เหมือนกับ ตรงนี้เราเป็นอาหารพื้นถิ่นนะครับ ถ้ามาที่นี่มาที่ชุมชนบ้านสายใหญ่เนี่ยเราเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีนะครับแล้วก็ อาหารพื้นถิ่นก็หม้อข้าวหม้อแกงลิงนะครับเป็นส่วนหนึ่งนะครับและส่วนที่สองก็คือพวกยอดสามารถเอามาแกงได้ นะครับเหมือนนะครับ
ถ้ามีการต่อยอดเพาะขยายพันธุ์ยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้กำลังเพาะขยายพันธุ์กันอยู่นะครับเพราะว่าในวันข้างหน้าเราเป็นห่วงว่าวันหนึ่งถ้ามีสารเคมีมาเยอะเรากลัวมันจะจะหมดจากพื้นที่ แล้วก็ตอนนี้ก็จะปรับพื้นที่นะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นเป็นสถานที่ศูนย์เรียนรู้นะครับแล้วจะเอาหม้อข้าวหม้อแกงลิงมามาปลูกเพราะว่ามันเหมาะกับพื้นที่ตรงนี้ที่ที่ที่ผมยืนอยู่เนี้ย เหมาะกับ การปลูกหม้อข้าวหม้อแกงลิงด้วยครับ
ส่วนการทำหม้อข้าวหม้อแกงลิงเป็นข้าวเหนียวเนี่ยค่ะเราทำตลอดทั้งปีไหมคะ
ทำได้ตลอดทั้งปีเพราะว่าหม้อข้าวหม้อแกงลิงเนี่ยไอ้กระเปาะหรือว่าเป็นที่เรามาเอามาใส่ข้าวเหนียวเนี่ยมันเป็นตลอดทั้งปีนะครับเพราะว่า ไอ้ ไม้ประเภทนี้มันมันปิด อยู่แตกต่างกับไม้ประเภทอื่นเพราะว่ามันใช้ไอ้กระเปาะเนี้ยเป็นตัวล่อแมลงเพื่อที่จะไปปรุงอาหารในลำต้นของมันนะครับมันมันต่อยอด มีใบพอใบแก่มันก็ออกเป็นกระเปาะแล้วก็เป็นเนี่ยเป็นหม้อข้าวหม้อแกงลิงได้เลย ถามว่าเราใช้ได้ตลอดทั้งปีไหมใช้ได้ตลอดทั้งปีนะครับ
ขายยังไงคะ
แม่บ้านเขาขายอยู่เป็นกิโลนะครับสมมติว่าไก่สั่งมาก็เป็นกิโลข้าวเหนียวสองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ
ถ้าใครสนใจติดต่อได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
สามารถติดต่อได้ทาง เบอร์โทรของผมก็ได้ ประธานศูนย์เรียนรู้ประธานศูนย์เรียนรู้ ศูนย์เรียนรู้ตรงนี้ครับผม เอ่อก็ศูนย์เก้าสี่ เจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดแปดเก้าสามสามารถโทรได้ตลอดนะครับ